เสน่ห์ของกาแฟ กาแฟเหมือนเหมือนโลกอีกใบที่เรา เอามาเป็นเป็นโซ่เป็นตัวเชื่อมให้ เราได้รู้จักกันมากขึ้น
กาแฟเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ซึ่งซึ่งมันทำให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
กาแฟนำมาซึ่งการพบปะของผู้คนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน ที่หลงไหลในสิ่งเดียวกันนะครับ
มันเป็นการเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายอาชีพจากหลากหลายทั่วทุกมุมโลก ถ้าเราคุยเรื่องกาแฟเราจะไม่ได้สนเรื่องว่าคุณมาจากไหนคุณทำอาชีพอะไร เราสามารถคุยกันได้โดยไม่แบ่งชั้นวรรณะหรือแบ่งอาชีพเลยค่ะ
ผมว่าเสน่ห์ของกาแฟมันมันมองได้หลายมิตินะครับ มิติของสังคมเราสามารถสร้างสังคมสร้างมิตรภาพด้วยกาแฟก็ได้ มันเป็นการสร้างป่าด้วย พอได้สังคมได้ป่า เราก็ได้อาชีพอีก สร้างชีวิตให้คนบนดอย
สิ่งที่ผม หลงไหลก็คือการได้พบปะเพื่อนฝูงได้เรียนรู้จากเพื่อนในวงการเดียวกัน คนที่เอากาแฟของเราเอาไปคั่วหรือบาริสต้าที่เอากาแฟของเราเนี่ยไปชงต่อ ทุกคนก็จะกลับมา แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าลูกค้าของเขาประทับใจนะ ซึ่งพอเราฟังแล้วเราก็ดีใจที่ทุกคนให้ feedback กลับมา
มันเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยแต่เชื่อมหลายคนมาอยู่ด้วยกันได้
ผมว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหาเยอะครับ มัน ไม่มีที่สิ้นสุด
อ่าที่นี่เรียกหมู่บ้านแม่ตอนหลวงค่ะ อย่างโซนนี้มันจะสูงประมาณ พันสี่ร้อย ถึง พันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ทั้งเทพเสด็จจะปลูกเป็นเฉดโกอย่างเดียว เพราะว่าที่นี่ไม่นิยมตัดไม้ค่ะ กาแฟปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ค่ะ เพื่อเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็อุณหภูมิของกาแฟ กาแฟเนี่ยเราจะไม่ได้ทำการรดน้ำเหมือนต้นไม้ทั่วไป เขาก็อยู่กับป่า ป่าอยู่กับกาแฟ เพราะฉะนั้นมีป่าที่ไหนความสมบูรณ์ของกาแฟก็จะดีค่ะ ถ้ากาแฟจะดีดีมาจากดิน ถ้าบำรุงดินดี ตัดแต่งต้นดี ผลผลิตเราจะได้ดีค่ะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นโน้ตฮาวเดิม พอเราเริ่มมาทำเราจริงจัง ญาติพี่น้องเราก็ยอมรับ แล้วก็ซึมซับในสิ่งที่เราทำ แล้วก็เขาก็รู้ว่าเราทำอะไร อ๋อ มันถึงเวลาจะต้องเก็บให้หมดนะ เพื่อป้องกันแมลงในรอบปีถัดไป ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ผลผลิตมันได้เยอะ เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มตัดเพื่อให้มันเก็บง่ายขึ้น เราบอกว่าผลผลิตมันไม่ต้องเยอะหรอก แต่ว่าให้มันมีคุณภาพ มันจะอยู่ได้
สำหรับผมเรื่องของกาแฟพิเศษก็คือเรื่องของการนำเสนอกาแฟที่ ค่อนข้างจะพิถีพิถันแล้วก็ประณีตในตั้งแต่กระบวนการปลูกการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมการเลือกสายพันธุ์ มาจนถึงเรื่องของการแปรรูปทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ นำเสนอสิ่งเหล่านั้นกลับไปให้กับผู้ดื่มที่จะได้รับรู้ถึงสิ่งที่คนทำตั้งใจแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษมาครับเราปลูกกาแฟอยู่ที่นี่หลายสายพันธุ์เลยนะครับ ก็จะเน้นไปที่สายพันธุ์พิเศษแล้วก็สายพันธุ์หลักๆของเราที่ที่เราเน้นก็คือมีจาว่ามีเกชาแล้วก็มีซีรีน่าครับพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรผมจะมีสวนอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งนี่จะจะมีสภาพสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจะร่มรื่นแล้วก็เราเรามีลำธารน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็เลยเลือกปลูกสายพันธุ์ที่ยากขึ้นมาหน่อยแล้วก็ให้รสชาติที่ดีหน่อยก็ก็เป็นสายพันธุ์จาว่าแล้วก็เกชาครับส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งถ้ามันร้อนหน่อยเราก็เลือกซีรีน่าเพราะว่าทนทานต่อแดดแล้วก็ต่อสภาพแวดล้อมที่ที่แห้งแล้งกว่า กาแฟที่เราปลูกถ้าเขารู้สึกสบายเขารู้สึกอยู่แล้วอยู่ชอบตรงนั้นแล้วอยู่สบายแน่นอนเราก็ได้ผลผลิตจากเขาที่ดีครับ
ต้นทางมาไม่ดีก็ specialty ก็ไปได้ยากเหมือนกัน ถ้าและถ้าอาหารดีกาแฟก็มาดี แล้วก็มาถึงช่วง process ก็ความสะอาดเป็นสำคัญ เรื่องการตากก็สำคัญ ต้องตากให้แห้งสม่ำเสมอ แห้งเร็วไปก็ไม่ดี กาแฟ specialty ก็ในความคิดก็คือ เป็นกาแฟที่คะแนน cupping เนาะแปดสิบบวกแล้วก็ก็ต้อง อร่อยอยู่แล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้คิดถึงว่าคะแนนต้องประมาณนี้นะต้อง อร่อย คือไม่รู้ด้วยว่ากาแฟอร่อยเป็นยังไง ก่อนก่อนที่จะไป เรียน Q Project นี่ เรื่องการชิมนี่คือไม่รู้เรื่องเลย แต่พอไปแล้วก็ถ้าสมมติโซปากัวครับเราก็สามารถชิมเบื้องต้นได้ว่าตัวนี้น่าจะ พอมีหวังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่ดั้งเดิม เป็นสวนเมี่ยงสวนชา ฉะนั้น taste แรกที่ออกมาที่นี่ทุกคน เห็นตรงกันว่าเป็น black tea เป็นชาครับ แล้วก็จะมีถั่วจำพวกอัลมอนด์ โผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมีความ เป็นดอกไม้สีขาว ดอกไม้ป่า เทรนด์กาแฟไทย ปัจจุบันนี้เริ่มกลับมา ตามหา process เดิมๆ basic ทุกคนต้องการ everyday coffee กาแฟที่ทุกคนดื่มง่าย กาแฟที่ทุกคนสามารถดื่มได้ทุกๆวัน แต่บางส่วนก็อาจจะต้องการตามหา exotic กาแฟหวือหวากาแฟพิเศษ กาแฟที่มีรสรสชาติหรือกลิ่นที่มันฉูดฉาด จริงๆโยเกิร์ตนี่เราตั้งใจเพราะว่ามันเป็นการหมักที่เกิดสภาวะของ lactic acid bacteria นะครับแลคติก มันทำให้ กลิ่นและรสชาติของกาแฟที่ออกมามีความ milky มีความ smooth แล้วก็มีความ funky แล้ว hop เวลาเรามาหมักรวมกับ process อื่น สิ่งที่โดดเด่นในตัวของ hop ที่เราเลือกมา มันจะมีความเป็น citrus มันมาด้วยทั้งกลิ่นและรส มันก็จะมีความหนักแล้วก็ความขม แล้วก็ smooth เพราะว่ามันเพิ่มสมุนไพร เข้ามาในตัวของกาแฟครับ
กาแฟพิเศษเราต้องทำแบบ อืมพิเศษจริงๆเราต้องเก็บมาเม็ดที่สมบูรณ์แล้วสุกดีแล้วเอามาแปรรูป พิเศษในที่นี้พิเศษตั้งแต่การใส่ใจกันเก็บกาแฟตั้งแต่ ดูแลต้นกาแฟจนมาถึงแบบ แปรรูปแล้วพิถีพิถันทุกขั้นตอนจึงออกมาเป็น คั่วเป็นแก้ว เราไม่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืช ก็เลยทั้งมีทั้งพวกไส้เดือนที่มันช่วยในเรื่องการพรวนดินต่างๆแล้ว ดินก็ชุ่มอยู่ตลอดเนี่ยครับพอไปเรียนเรื่อง ferment มาจากเดิมอ่ะเราทำแค่เก็บมาสีล้างเป็น wash ธรรมดาแล้วก็กลับมาใช้ wash ที่ ferment honey natural ที่ ferment ใช้ยีสต์ในการมา ferment ช่วยกระตุ้นในระบบของกาแฟให้มันดีขึ้นนะครับจากรสชาติอยู่ประมาณสัก แปดสิบก็ up ขึ้นมาแปดสิบห้าความหวานความเปรี้ยวรสชาติเด่นขึ้นเยอะเลยครับ
ที่ไร่ของเราจะมีอยู่หลากหลาย process ตั้งแต่ Natural Dry แล้วก็มี Honey มี Wash แล้วก็มีที่ชื่นชอบที่สุดก็คือเป็น Anaerobic Dry ครับ เป็น process ที่ดื่มง่าย มีความซับซ้อนในเรื่องของผลไม้ กาแฟชนิดพิเศษในความหมายของผม เริ่มต้นด้วยการปลูกที่ดีครับ ดูแลดี แล้วก็เก็บเกี่ยวดี process สะอาดคั่วแล้วเนี่ยคะแนนค่อนข้างจะ แปดสิบ ขึ้นไป สุดท้ายแล้วก็คือ after taste ต้องต้องหวานอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่เราเข้าไปเราก็คาดหวังว่าเราจะทำ กาแฟให้ดีที่สุดครับ หลังจากไปเรียนกลับมาเขาก็จะแบ่งความรู้ที่ได้เรียนมาสอน แล้วก็บอกให้ชาวบ้านด้วยครับขอให้เก็บกาแฟที่เมล็ดที่มีคุณภาพที่สุกแล้วควรจะดูแลต้นยังไง เราได้เรียนรู้ว่ากาแฟเรา สามสายพันธุ์นี้เนาะจะมีรสชาติเนาะผลไม้ นะครับจะมีกลิ่นของแอปเปิ้ลพีชเนี่ยครับกลับมาแล้วก็ มา process ก็ได้รสชาติดีขึ้นครับ กาแฟไทยเราเนี่ยคุณภาพดีนะครับ
And coffee farming in Thailand. So far we have visited maybe about fifteen coffee farms, and we notice uh, that a lot of the farms are very, very small. And so they're focusing, today we visited a farm that just did two tons a year. And that gives that farmer the opportunity to spend a lot of time processing and thinking about how they're going to make their coffee as delicious as possible. Actually, all the way through the coffee chain here. So you see the baristas are very passionate and everybody wants to compete and all excited about coffee. I'm really happy to see since we started the Q Project, also there's a lot of willingness to learn. They're, the coffee farm, they really want to know more and to do the best that they can. Very proud.
I think the first Thai coffee I had was very, very basic, uh, maybe like two years ago, uh, maybe like eighty-three, eighty-four scoring coffee. But now I see many coffee farmers, uh, they process the coffees experimentally, and I think Thai farmers are very good at processing coffees. Very nice coffees with like very nice fruit, very defined acidity, um, very complex characteristics. Learning more about the varieties, separating more coffees. We can separate lots and understand the different qualities. Learning more about uh, like natural techniques for controlling uh, things and bringing more workers to harvest the fresh cherries. And we will even have like more really high quality Thai coffee.
จริงๆอ่ะกาแฟไทยมี character อะไรที่น่าค้นหาอยู่ มีสิ่งที่น่าสนใจในกาแฟไทยมากมาย
ทดลองชิมกาแฟจากเกษตรกรหลาย ๆ ที่เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าแต่ละ process แต่ละฟาร์มของกาแฟแต่ละที่เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ
สำหรับผมกาแฟมันคือประตูที่นำพาเราไปเจอผู้คนข้างนอกมากมาย มันคือครอบครัวมันคืออาชีพ
ประเทศไทยเรานะครับเป็นประเทศที่ไม่ได้มีประวัติศาสตร์ของกาแฟที่ยาวนานนะครับ อยากให้เปิดใจให้เกษตรกรไทยได้มีโอกาสนำเสนอผลงานของตัวเองผ่านทางผลิตภัณฑ์กาแฟของเขาเพื่อที่จะจะพัฒนาต่อได้ถ้าคนไทยครับผลิตกาแฟไทยออกมากลุ่มผู้บริโภคเขาไม่ได้ดื่มกาแฟไทยก็เกษตรกรไทยก็ไม่สามารถอยู่ได้
ช่วยกันพัฒนากาแฟไทย ดันกาแฟไทยเราให้เป็นแบบระดับสากลไปเลย
ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมาร่วมมือกันทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ เราต้องขับเคลื่อนด้วยกันปลายน้ำจะต้องมาบอกต้นน้ำว่า ตอนนี้เทรนด์การกินกาแฟมัน ไปยังไงแล้วอย่างนี้ครับต้นน้ำจะต้อง ปรับเรื่อง process กันยังไงเราจะได้ทำงานร่วมกันครับ
วงการกาแฟมันมีอะไรให้ เรียนรู้เยอะมากอะค่ะยิ่งเราค้นหาที่จะเรียนรู้เรายิ่งได้ประโยชน์กลับไปเราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันได้